บรรยากาศเปิดเทอมผู้ปกครองเร่งหาซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนให้บุตรหลานยอมรับราคาเพิ่มขึ้นตำรวจตรังขยายผลคดีปล้นเพชรคาดยังเชื่อมโยงอีกหลายคดีพร้อมเร่งติดตามหาผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีรายละเอียดของข่าวติดตามได้จากณัฐนนท์สิทธิชัย ปฏิพลอัยราธนารักษ์ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 16 พฤษภาคม 2555 ค่ะ
ฝนโปรยปรายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ นะคะก็ต้องติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะมีภาวะฝนที่ค่อนข้างจะยังไงคะกระจายบ้างบางพื้นที่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้หัวอกผู้ปกครองจะให้ความสนใจในเรื่องของการเปิดเทอมนะครับนอกเหนือจากเรื่องของรถติดในเขตตัวเมือง
การเปิดเทอมแล้ว ถูกต้อง
เรื่องของการใช้จ่ายนะครับยังคงเป็นบรรยากาศของความคึกคักในการซื้อของให้
สำคัญที่สุด ค่ะ
น้องๆนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับช่วงนี้นะครับไปติดตามในเรื่องของภาวะนะครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของช่วงเปิดเทอมแบบนี้นะครับไปติดตามครับ
บุตรหลานใช่ค่ะ เปิดเทอมค่ะ
บรรยากาศช่วงเปิดเทอมผู้ปกครองต่างเร่งซื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนให้บุตรหลานนะครับซึ่งก็บรรยากาศโดยทั่วไปจังหวัดตรังผู้ปกครองส่วนใหญ่นั้นบอกราคาเพิ่มขึ้นครับ บุตรหลานก็ต่างต้องเดินทางไปเรียนกันบางส่วนแล้วนะครับซึ่งผู้ปกครองต่างก็เร่งซื้อหาอุปกรณ์การเรียนและชุดนักเรียนให้บุตรหลานของตนบรรยากาศการจำหน่ายขายชุดนักเรียนในร้านจำหน่ายชุดนักเรียนเขตเทศบาลนครตรังเนี่ยนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งครับเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองจูงลูกหลานมาหาซื้อชุดนักเรียนชุดลูกเสือและชุดเนตรนารีเพื่อเตรียมพร้อมเปิดเทอมที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยกลางเดือนนะครับซึ่งจากการสอบถามนางสาวชนทิราเย่าตักนะครับเจ้าของร้านชนทิรากล่าวว่าบรรยากาศการซื้อขายในช่วงนี้เริ่มคึกคักแต่คาดว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจะคึกคักยิ่งกว่านี้นะครับขณะที่ราคาชุดนักเรียนก็ได้ปรับราคาขึ้นเฉลี่ย 20 บาทต่อตัวโดยเสื้อนักเรียนขนาดเล็กสุดราคาตัวละ165 บาทนะครับขนาดใหญ่สุดราคาตัวละ255 บาทกางเกงนักเรียนผ้าโทเรนะครับขนาดเล็กสุดราคาตัวละ205 บาทขนาดใหญ่สุดราคาตัวละ445 บาทกระโปรงนักเรียนขนาดเล็กสุดเลยนะครับราคาตัวละ250 บาทขนาดใหญ่สุดราคาตัวละ540 บาทส่วนราคาที่ปรับขึ้นนะครับเป็นเพราะห้างตัดเย็บเสื้อผ้านักเรียนเป็นผู้กำหนดราคาซึ่งเหตุผลที่ทางห้างตัดเย็บเสื้อผ้านักเรียนต้องปรับราคาขึ้นเพราะว่าต้องแบกรับ ราคาผ้าที่ปรับราคาสูงขึ้นตั้งแต่ปี 2554 ครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่ามีการปรับขึ้นแต่ปี 54 ด้วย
ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะถ้าสังเกตในช่วง 2-3 ปีมานี้นะคุณปฏิพลเวลาลงพื้นที่ทำข่าวเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นเป็นระยะระยะเกือบทุกปี
เท่าที่ถามเนี่ยค่าขนส่ง 5% นะครับค่าแรงงานอะไรต่างๆอีก
ค่ะ
5% ก็เป็น 10%
ใครแบกรับ
ใครแบกรับโอ้โหนะครับ
<laughs> ประชาชนแบกรับนะคะ
10%
ยังไม่จบแค่เรื่องของการที่ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปซื้อของนะคุณปฏิพล
ครับ
มาที่ในมุมของผู้ประกอบการผู้จำหน่ายชุดนักเรียนและก็เครื่องเขียนเองด้วย ปกติเราจะทำข่าวในเรื่องของความคึกคักบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของถูกไหมคะแต่วันนี้นะคะกลายเป็นว่าผู้ประกอบการร้านจำหน่ายรายย่อยๆนะคะในตัวเมืองแล้วก็ที่ตามร้านแผงลอยเองเขาก็มีผลกระทบเช่นกันคุณปฏิพลเขามองว่าการผูกขาดสินค้าโดยการที่มีนายหน้าเข้าไปเป็นตัวแทนการซื้อขายผูกกับโรงเรียนโดยเฉพาะมันก็เป็นเหมือนกับว่าไปตัดทอน
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อ
ผู้ประกอบการรายย่อยด้วยก็ค่อนข้างประสบปัญหาพอสมควรด้วยค่ะ
ตามครับ
ค่ะการจำหน่ายชุดนักเรียนและก็อุปกรณ์การเรียนในจังหวัดตรังนะคะครั้งนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามเป้าตามร้านจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะโดยปัญหาอย่างก็มีหลายปัญหาด้วยกันค่ะอย่างเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่ข้าวของเครื่องใช้มีราคาแพงนะคะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีการเซฟมีการประหยัดมากขึ้นนะคะส่วนผู้ประกอบการการจำหน่ายชุดนักเรียนนะคะก็หลายรายนะคะแล้วก็ในจังหวัดตรังนี่นะคะต่างก็ประสบปัญหาใหม่เหมือนกันในเชิงการตลาดที่เกิดขึ้นคือ1นะคะนอกจากจะมีเรื่องของการมีห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดรายใหญ่นะคะที่แบ่งตลาดไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะปัญหาที่สำคัญยิ่งกว่าตอนนี้นะคะก็คือเรื่องของการจัดจำหน่ายชุดนักเรียนของโรงเรียนเองค่ะซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่ามีตัวแทนเนี่ยเข้าไปติดต่อกับโรงเรียนเพื่อการขอจำหน่ายเองแล้วก็เป็นการผูกขาดการค้ากับโรงเรียนมาโดยตลอดนะคะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยเสียโอกาสไปเยอะมากค่ะอย่างไรก็ตามค่ะผู้ประกอบการการจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนก็กล่าวว่าในช่วงแรกๆนะคะที่ตอนนั้นรัฐบาลมีนโยบายเรียนฟรีนะคะและก็ช่วยเหลือผู้ปกครองด้วยการให้งบประมาณแก่นักเรียนในการหาซื้ออุปกรณ์การเรียนบรรยากาศการจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนและก็อุปกรณ์การเรียนโดยทั่วไปในจังหวัดตรังเนี่ยคึกคักมากค่ะทุกร้านนะคะทั้งรายใหญ่และก็รายเล็กต่างก็สามารถดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีค่ะหากแต่ว่าในช่วงปีนี้นะคะกลายเป็นว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่บริหารในการดำเนินการจัดซื้อหาและก็จำหน่ายให้แก่นักเรียนเองทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยส่วนใหญ่ก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์นะคะเพื่อการจำหน่ายสินค้าในราคาที่ลดลงกว่าปกติเพื่อความอยู่รอดนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามีปัญหาใหม่เกี่ยวกับทางการตลาดในเชิงการตลาดนะคะที่ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็รายเล็กลงไปอีกเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันซึ่งก็เป็น เชิงธุรกิจนะคะที่ต้องมีการช่วยน่าจะมีการช่วยเหลือดูแลกันซึ่งกันและกัน
นะครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องของชุดนักเรียนนะเท่าที่ดูเนี่ยสิ่งทอต่างๆมันมีผลตามมาแฟชั่นนะ
ค่ะ มากขึ้น แฟชั่นใช่ใช่
ก็ได้รับผลกระทบด้วยเท่าที่สอบถามมันก็
ค่ะ
เหมือนกับเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
ค่ะใช่นะคะ
จะเยียวยากันยังไงไหวครับเนี่ยดูท่าทางแล้ว
นะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่ต้องมีการแก้ไขกันดูต่อไป
ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแล้วครับตอนนี้มันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจริงๆนะครับ
ที่เจอกันทุกๆคนนะคะเป็นคุณพ่อที่ประสบปัญหาเช่นกันนะคะค่ะ
ครับ ไปตามข่าวกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ครับนำสื่อการเรียนการสอนที่เรียกว่า Interactive นะครับ DVD-ROM นะครับมาใช้สอนภาษาอังกฤษแก่เด็กนักเรียน
ค่ะ
ตั้งเป้านักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษนะครับอย่างมีประสิทธิภาพรับอาเซียนที่จะเปิดในปี 2558 ติดตามข่าวครับ ที่โรงเรียนห้วยยอดวิทยาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับนายคนึงย้อยเสริฐสุดนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ได้เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนโดยการอบรมเรื่องสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษรูปแบบใหม่ครั้งนี้ครับเป็นไปในรูปแบบ Interactive นะครับ DVD-ROM นะครับถือเป็นรูปแบบเดียว ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนแบบใหม่นะครับที่มีความน่าสนใจตรงกับความต้องการของนักเรียนโดยเฉพาะพื้นฐานทักษะภาษาอังกฤษทั้งด้านการพูดครับการฟังการอ่านแล้วก็การเขียนโดยเป็นโปรแกรมการสอนภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษาอย่างอเมริกันเนื่องจากที่ผ่านมาเด็กไทยได้มีปัญหาด้านการใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากครับโดยวัดจากผลประเมินเกรดเฉลี่ยนะครับพบว่าอยู่ระดับค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานครับซึ่งเด็กนักเรียนในจังหวัดตรังก็ประสบปัญหาอย่างเดียวกันนี้นะครับทั้งนี้ในการใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยและมีรูปแบบที่น่าสนใจจึงเหมาะสมอย่างยิ่งโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีศักยภาพครับอย่างไรก็ตามนายคนึงย้อยเสริฐสุดนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 กล่าวว่าที่ผ่านมาเด็กตรังจะขาดโอกาสแล้วก็ขาดทักษะในการเรียนภาษาอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สำคัญโดยเฉพาะการขาดแคลนครูที่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษในการถ่ายทอดความรู้ไปยังเด็กนักเรียนจึงทำให้พบว่าเด็กนักเรียนภาษาอังกฤษมาหลายปีนะครับคือเรียนมาหลายปีนะครับแต่ก็ไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วดังนั้นการปรับใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยจึงเหมาะสมอีกทั้งการฝึกอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาและภาษาอังกฤษในครั้งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากครูหนึ่งคนครับสามารถถ่ายทอดความรู้ไปสู่เด็กได้เป็นจำนวนมากโดยตนคาดหวังว่าภายในปี 2558 เด็กนักเรียนจะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีระดับหนึ่งครับมาฟังเสียงกันครับ
ดำเนินการ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะซึ่งก็ตรงกับการแก้ปัญหาที่แท้จริง ในระดับปฏิบัตินะเพราะว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษของเรานั้นต่ำกว่า เกณฑ์เฉลี่ยนะ ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของระดับประเทศอยู่ ซึ่งเราก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาจุดนี้อีกครั้งต้องการที่จะเตรียมความพร้อมของเด็กไปสู่ประชาคมอาเซียนให้พร้อมที่จะใช้ชีวิตในประชาคมอาเซียนในปี 2558 ให้ได้นะครับ
โปรแกรม Interactive DVD-ROM เนี่ยนะคะ คุณปฏิพลเป็นเรื่องของโปรแกรมรูปแบบใหม่ในการสื่อสารการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่ดิฉันไปดูมาส่วนหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าเพิ่งจะมาใช้กันนะคะ น่าจะทั่วประเทศเหมือนกัน ก็คือเป็นการใช้เจ้าของภาษาสำเนียงอเมริกันนะคะ แล้วก็มีการฝึกหัดพูดด้วยโดยเจ้าของภาษา คือเด็ก
คือของเขาเนี่ยทักษะในเรื่องของบทสนทนา
ๆใช่
มันจะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการที่จะเหมือนกับถ้าเขาคุยธุรกิจกันเนี่ยเขาจะมีความเชื่อมั่นแล้วมันต่อยอดในเรื่องของธุรกิจให้จบการขายได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะเป็นเรื่องของทักษะใช่มากกว่านะคะ
น้องมอสเราน่าเห็นใจเพราะว่าเราไม่ใช่เมืองขึ้นเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเราต้องแบบว่า
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องเป็นมันขึ้นหรอกพี่เราก็สามารถใช้ได้ภาษาอังกฤษนะคะแต่อยากจะบอกความภูมิใจของน้องๆว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีความสามารถนะคุณกี้แต่ว่า
ใช่ไหม
ยังบางทีอาจจะขาดการฝึกซ้อม
ใช่
ยังค่อนข้างจะขี้เกียจเล็กน้อยมั้งค่ะต้องขยันกันต่อไป มาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณกี้คะวันก่อนวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าเกิดติดตามข่าวจะทราบว่ามีคดีที่อุกฉกรรจ์ทีเดียวเรื่องของการปล้นเพชรข้ามจังหวัดกันนะคะคือปล้นมาจากจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มาจับได้ที่จังหวัดตรังนะคะ
ต้องชื่นชมตำรวจตรังครับ
ใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะจังหวัดตรังก็ได้มีการขยายผลสืบสวนต่อนะคะคาดว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยเหล่านี้เนี่ยผู้ต้องหานี้นะคะจะมีการเชื่อมโยงไปยังคดีปล้นเพชรครั้งก่อนนะคะเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งก็ได้มีการปล้นเพชรไปจำนวนกว่ามูลค่า 8 ล้านบาทด้วยกันค่ะ